Lemarine.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลอมารีนะคะ เปิดคลิปมาด้วยเช้าบรรยากาศที่สดใสมากๆเลยวันนี้ไม่ค่อยหนาวนะคะ ช่วงนี้ก็เดือน 10 แล้วนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็เข้าช่วง fall แล้วเป็นช่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็เป็นช่วงที่ใบไม้ร่วงนะคะ สวยมากๆเลย วันนี้ก็เลยแต่งหน้าสดใสแต่งตัวสวยๆนะคะ ออกมากิจกรรมของมหาลัยค่ะทุกคน นั่นก็คือ Tenku Festival ทางมหาลัยได้จัดขึ้นนะคะ ก็คือ 1 ปีเนี่ยจะมี 1 ครั้งนะคะ ให้นักศึกษาสามารถจัดบูธขายของขายของประจำชาติ หรือว่าทำกิจกรรมอะไรได้เยอะแยะเลยค่ะทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าคนเยอะมากๆค่ะทุกคน ไม่ได้มีแค่นักศึกษา APU นะคะ ที่สามารถเข้าร่วมหรือว่าเดินชมงานได้ ผู้ปกครองหรือว่าใครที่สนใจเนี่ยสามารถมาได้เช่นกัน ก็จะมีเด็กๆประถม เด็กๆมัธยมอย่างเงี้ยเขาก็มาเดินชมงานแล้วก็ร่วมกิจกรรมได้เหมือนกันค่ะ และอย่างนี้ก็คือบูธของคนไทยนั่นเองนะคะ นักเรียนไทยใน APU ก็มาจัดบูธขายเป็นอาหารไทยนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ได้ตั๋วคูปองมานะคะ ตั๋วคูปองแบบนี้เขาก็จะมีแจกเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคูปองของร้านไก่ทอดนะคะ อร่อยมากๆเลย ซึ่งงานนี้สามารถพูดได้ว่า enjoy eating มากๆ เพราะว่ามีบางเมนูเนี่ยที่เรายังไม่เคยกิน เพราะอาจจะเป็นเมนูใหม่ที่นักศึกษาหลายๆ คนคิดค้นขึ้นมานะคะ กินของคาวก็ต้องมีของหวานนะคะ นี่ก็คืออารมณ์คล้ายๆถังหูลู่ค่ะทุกคนอร่อยมากๆ
แอปเปิลเคลือบน้ำตาลอร่อยมาก จากร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นดังโงะที่อยู่ในซุปถั่วแดง ใช่แล้วก็ข้างหน้าก็จะเลือกเป็น มันจะมีสามไส้ มันจะมี มัทฉะ ถั่วแล้วก็เป็นเทรนก็เลยเลือกเป็น มันอร่อยมาก หน้าตาเป็นแบบนี้
ไม่ได้มีแค่ของกินขายเท่านั้นนะคะ ทุกคนยังจะมีการแสดงของนักเรียน APU อย่างเช่นการตีกลองที่เรื่องเรือนี้ค่ะ ทุกคนน่าสนใจมากๆเลย การจัดนิทรรศการงานฝีมือหรือว่า handmade เนี่ยก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน ใครที่มีสินค้ามีฝีมือนะคะ ก็สามารถมาจัดบูธโปรโมทได้ที่นี่เหมือนกันค่ะทุกคนมีของที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะทุกคน อย่างนี้ก็จะเป็นผ้าไทย แล้วก็มีการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อได้รับหนังสือฟรีด้วย แต่อย่างเราเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมคงไม่ถนัดก็เลยพาทุกคนมาดูการแสดงที่สมคำล่ำลือไปทั่วโออิตะเลยค่ะทุกคน ซึ่งคนดูเยอะมากๆมาเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ
Empty shell I used to be. The shadows of my life hanging over me. Broken now. Put your loving hands out, baby. I'm begging, begging you. To put your loving hands out, darling.
คือเราก็แอบงงแล้วก็แอบขำอยู่นะคะทุกคน คือดนตรีมันก็สนุกนะ แต่ทำไมเพื่อนเราสองคนนิ่งเหมือนปาท่องโก๋แบบนี้อะพอดูโชว์จบแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่ายังไม่อิ่มท้องสักเท่าไหร่ก็เลยมาซื้อของกินเพิ่มค่ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง พร้อมหรือยังคะ
โอริโอทอด โอริโอเอาไปทอดแล้วก็มาโรยน้ำตาล อร่อย ผงถั่ว
เอามากินนะ
อร่อย
กี่โมง
ขึ้นมาร้อนๆว้าว
ไม่มีนาฬิกา อ๋อ จะ4 โมงแล้ว
อร่อยอร่อย
จะกินให้อร่อยก็ต้องกินท่ามกลางบรรยากาศ Tenku Festival นี่แหละค่ะ วันนี้สนุกมากๆ แล้วก็ได้ลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ บรรยากาศใหม่ๆนะคะ ใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อคลิปหน้าเลอมารินจะพาไปเที่ยวที่อื่นค่ะ
Lemarine.